สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่าน พบกับผมอีกเช่นเคยครับสไตล์จารย์หอม นึ่งปลาสวายกินครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องมักกันครับ มักด้วยรสดีครับ รสดีกับสมุนซองแล้วเพื่อนๆใส่จนขุ่มลงมา มักรสดีลงไปครับ จนได้แก้ซองล่ะ ตามด้วยซอสฟ้าเขียวครับเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำมันหอยเพิ่มความหอมครับ เพิ่มความหอมความนัว ตามด้วยพริกไทยขวดครับ บ่มีพริกไทยเม็ดครับนี่เลยใส่พริกไทยขวดแทน ก็แซ่บคือเก่า มักแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ให้เข้ากับเครื่อง ปลาสวายตัวใหญ่ครับมื้อนี้ สองโลกว่าอยู่ มักเครื่องไว้กับคนให้เข้ากันครับเพื่อนๆ ปลาสวายมันมันจะออกคาวๆหน่อยนึงครับก็ต้องมักเครื่องหลายๆเนี่ย มักเครื่องปรุงหลายๆ ตามด้วยเกลือครับ เติมเกลือลงไป ขยำให้เข้ากันครับ เติมเกลืออีกรอบนึงครับ เติมเกลือลงไปให้เนื้อปลามันอ่อนครับ มันโดนความเค็มมันจะอ่อน หลังจากมักไว้จะพักก็ ใส่ผักในซึ่งครับ ผักกวางตุ้ง เตรียมหนึ่ง มีแม่บ้านมาซอยครับมื้อนี้ หลังจากใส่ผักในซึ่งแล้วก็ปลาลงไปครับ เอาปลาลงในซึ่งเตรียมหนึ่ง ใส่ผักละลายครับมื้อนี้ ปลาตัวใหญ่ครับเต็มซึ่งพอดี นี่ครับหน้าตา หลังจากใส่ผักใส่ปลาเรียบร้อยแล้วก็ ขึ้นเตาครับ ขึ้นเตาเตรียมนึ่ง พริกไทยโรยหน้าอีกรอบหนึ่งครับเพิ่มความหอม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบง่ายๆครับ ปิดฝา ช่วงที่รอปลาสุกก็ มากิน แมงดำขัวครับ ได้แมงดำขัวมาจากตลาด แซ่บหลายครับแมงดำมันมันดี นึ่งไปเรื่อยครับ นึ่งไว้จักพัก จนกว่าปลาสุกแล้วครับเพื่อนๆ ปลาสวายเป็นปลาเนื้ออ่อนก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดครับ ช่วงที่รอปลาสุกกับพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านครับ บรรยากาศรอบบ้านครับบรรยากาศ เช้าวันหยุด อากาศดีครับเพื่อนๆ บรรยากาศหน้าบ้าน วันหยุดยามเช้าก็สิ เงียบหน่อยนึงเพราะว่าเพิ่นตื่นสายกัน บรรยากาศยามเช้าครับ ช่วงรอปลาสุก พาชมบรรยากาศกัน ต่อไปตำน้ำจิ้มครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มนี่จารณ์หอมใส่สูตร พริกแดงจินดาครับมัน มันเผ็ดหลายนะ เพิ่มความเผ็ดความนัว ตำไปเรื่อยๆครับตำให้ละเอียด นึ่งไปเรื่อยๆ หอมแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับบักพริกตำแล้ว หน้าตาแดงใจวายเป็นตาย้าน ปรุงด้วยมะนาวครับ แล้วแต่มัก มักเปรี้ยวก็เติมมะนาวหลายๆแหน่ ครับหน้าตาน้ำจิ้ม ตามด้วยผงนัวครับ ทุกครอบครัวต้องมีใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ตามด้วยน้ำปลาปรุงรส เหยาะน้ำปลาลงไปครับ คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำกระเทียมดองครับสูตรจารย์หอม จารย์หอมสิมาเค็มใส่น้ำกระเทียมดอง เพิ่มความหอม นี่ครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันครับ ครับหน้าตาน้ำจิ้ม สีสันจัดจ้านครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับเพิ่มความหวานจังหน่อยสูตรจารย์หอมสิปรุงแบบว่าเผ็ดหวานเปรี้ยวครับ คนให้เข้ากัน ตามด้วยหอมผักชีโรยหน้าครับ เรียบร้อยกันเลยน้ำจิ้มที่รสชาตินัวๆแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาน้ำจิ้มของเรา หนึ่งว่าจะผักปลาสุกแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับหน้าตาหนึ่งปลาสวายใส่ผักหลายๆ แล้วทุกอย่างก็แสดงจบคลิปไว้ตรงนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ